ยังคงไม่จบง่ายๆนะครับผู้ชมครับกรณีข่าวของแพทย์หญิงคนหนึ่งที่มีการโต้นะครับวิวาทะกับญาติคนไข้ในโรงพยาบาลเชียงแสนจนกระทั่งตอนนี้เนี่ยก็คือทาง แพทยสภานะครับก็มีการตั้งกรรมการสอบนะครับทางโรงพยาบาลก็มีคำสั่งพักงาน5วันกับแพทย์หญิงคนดังกล่าว ปรากฏว่าล่าสุดชาวเน็ตเขาไปขุดโพสต์ครับหลังจากที่มีการด่าคนไข้แบบสาเสียเทเสียเนี่ย ก็ไม่สลดครับคุณหมอท่านนี้เนี่ยไปโพสต์โซเชียลนะครับ ต่อว่าอย่างดุเดือดต่อซ้ำหนึ่งเขาบอกว่าเป็นหมอปากแซบนะครับมีการวิเคราะห์ถึงพฤติกรรมของคุณหมอด้วยนะครับพฤติกรรมแบบนี้เนี่ยเป็นแพทย์หญิงได้ยังไงนี่ อย่างที่ผมบอกนะครับล่าสุดเนี่ยมันถูกแชร์กันอยู่นะครับหลังจากที่แพทย์หญิงคนหนึ่งเขานั่งเล่นโทรศัพท์ด่าคนไข้แบบต่อปากต่อคำครับกระทั่งผอ.โรงพยาบาลยอมรับว่าเป็นบุคคล ในคลิปเนี่ยเป็นแพทย์ของทางโรงพยาบาลแห่งหนึ่งในเชียงแสนจังหวัดเชียงรายจริงแล้วก็มีวีรกรรมแบบนี้เป็นประจำเคยสั่งทำทันบนหลายครั้งครับแต่แก้นิสัยไม่หายจริงๆปรากฏว่าอย่างที่ผมบอกทางโรงพยาบาลเนี่ยมีการทำทันบนพิจารณาขั้นเงินเดือนแล้วก็ออกหนังสือเตือนตลอดแต่พฤติกรรมเนี่ยแก้ไม่หายครั้งนี้เนี่ยจึงหารือกับทางคณะกรรมการของโรงพยาบาล ถึงความไม่เหมาะสมที่เกิดขึ้นพร้อมกับมีคำสั่งพักงานแพทย์หญิงที่ด่าคนไข้ไว้ก่อน5วันไต่ตองพฤติกรรมของตนเอง ปรากฏว่าล่าสุดครับใน Twitter นะครับเขามีการขุดโพสต์ที่อ้างว่าเป็นของแพทย์หญิงคนดังกล่าวที่พูดถึงกรณีดราม่าคลิปที่เผยแพร่จนโด่งดังในโลกโซเชียล คุณหมอท่านนี้บอกเตรียมตัวอ่านดราม่าโรงพยาบาลชายแดนทางเหนือภาคเหนือ แล้วก็แนบคลิปวิดีโอหมอด่าญาติคนไข้ว่าโง่เพราะจะฉีดยาให้ก็ไม่ยอมฉีดจะเติมน้ำเกลือไปอย่างเดียวจนกว่าชีวิตจะหาไม่จะสั่งหมอทุกอย่างไม่ปล่อยให้หมอรักษาตามแนวทางของแพทย์ นอกจากนี้นะครับยังรวมไปถึงยอมรับว่าไม่เสียใจเลยที่ด่าคนไข้คนนั้นไปสมน้ำหน้าไอ้โง่ ไม่อยากเป็นหมอไม่เคยเต็มใจช่วยคนแต่คนอย่างมึงควรเจอคนเฮียอย่างแล้วจุดๆสมน้ำหน้าไอ้เฮียไม่เสียใจไม่ขอโทษไม่มีกระเช้า เอาบิ๊กตู่เสียหนูมาขู่ก็ไม่มีวันขอโทษ ส่วนคนที่รีทวิตถ้าขอบใจก็อยู่เฉยๆก็แล้วไปแต่ถ้าจะรออ่านดราม่าหรือดูคลิปไม่ต้องเพราะทางต้นสังกัดสั่งลบคลิปไปแล้ว เขาบอกว่าแน่นอนว่าทันทีที่ทวิตดังกล่าวถูกขุดออกมาครับ Twitter ถึงกับระอุทันทีครับมีคนเข้ามาทวิตแชร์ต่อไปจำนวนมากส่วนใหญ่ตำหนิถึงทัศนคติของแพทย์หญิงคนนี้อย่างรุนแรงแต่บางคนก็เห็นด้วยแล้วก็ตั้งข้อสังเกตบอกว่าหากเป็นทวิตของแพทย์คนดังกล่าวจริงเนี่ยต้นสังกัดและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยควรพิจารณาเรื่องนี้ให้รอบคอบเพื่อไม่ให้เกิดความเสียหายกับคนไข้ตามมาในอนาคตจากการที่แพทย์คนนี้มีทัศนคติกับคนไข้แบบนี้ ซึ่งแน่นอนว่ามีการวิเคราะห์นะครับหลายเรื่องหลายราวก็บอกว่าบางทีคุณหมอท่านนี้เนี่ยอยู่ที่ห้องฉุกเฉินเนี่ยโรงพยาบาลก็เป็นที่ที่แบกรับความเครียดความทรมานของผู้ป่วยอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อาจจะเป็น เกี่ยวกับอาการทางจิตหรือเปล่าที่แพทย์หญิงคนนี้เนี่ยต้องแบกรับอะไรไว้หลายสิ่งก็เป็นงานที่ค่อนข้างเครียดก็ต้องไปดูตรงส่วนนี้ด้วยนะครับทางกระทรวงสาธารณสุขนะครับแล้วก็แพทยสภาเนี่ยก็ต้องหารือการแก้ไขปัญหานี้นะครับความเครียดก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งสาเหตุที่เกิดขึ้นได้ครับ